หนุ่มหล่อ
ไปทำงาน งามคัก เพราะไอ้โค้งที่ไอ้บ้าน คันบ่ยาวอร่อยเนาะ ซัด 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 ซัดบนโค้งละ มาบนโค้งละ ไอ้จ้าละ
สวัสดีเด้อ ตอนเช้า สวัสดีครับทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาดูหนุ่มรูปหล่อของเรานะครับ พลายลีโอนะครับ ที่เขาชีจันทร์นะครับ วันนี้หล่อนะครับ ตกมันยังตกอยู่นะครับ
โค้ง
ก็พอดีตาก็มาเที่ยวพัทยาวันนี้นะครับ มาดูชมพู่เบอร์ดี้นะครับ ก็สาวแป้งด้วยนะครับ พอดีก็ลงรถที่เขาชีจันทร์ก่อนนะครับ
อะไรหรอก แค่สมุดตกด้วยละ มองจะไม่อายบนโค้งละ อะไรไปโค้งอยู่นี่ละ
ก็วันนี้บรรยากาศดีนะครับ ทุกท่านนะครับ บรรยากาศดีมากๆ เลยนะครับ
ตอนนี้มองจะไม่ดะเด้อ
ไอ้เริ่มพืชละ
สวัสดีหน่อยลูก สวัสดีหน่อยเร็ว สวัสดีสวย เสียงหน่อย เอา ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน อีก ไม่ได้ยิน อีก เสียงหน่อย เสียงหน่อย โอ้ย ดูสิ
เออ
จำมา
นี่
รอเดิมขึ้นไอ้สองงอนงอนนั่นนี่ ไหนค่อยดะ
ไอ้ทึ่งไอ้ค่อยดะ
ไอ้ วางมาให้จุแม่ขึ้นไอ้บ้า
ไอ้ยังทึ่งไอ้ค่อยดะ ไอ้ค่อยดะ ไอ้ค่อยดะ ดงบี ดงบี อันนี้ก็ไอ้ดะตะเตะตรงอ่ะ มาเพื่ออามอนตี เพื่อเลมอนนะ
เนี่ยคันนะว่าสุดท้ายไปบะมองบะไป เรื่องวัดนั่นเนี่ย ทางมองไปเสียงแก้แซงเนาะนะ เชื่อดิ ตอนนั้นดิ้งน่ะนะ วัดตะโค้ง โค้ง โค้งกระดอบละ
โค้งที่นั่นเนี่ย โค้งที่นั่นเนี่ย โค้งที่นั่นเนี่ย
แคบ ทางดิ้งเลาะแคบ โค้งนึกอะไรเนาะ ตำโค้งนึกอะไรนะ
สะอาดเว้ย
เอง จ้าเลย
ก็ยังตกมันอยู่นะครับ ยังไม่หยุดนะครับ
เมตร 30
มา เมตร 50 60 ฮะ 50 ก็ 60 เริ่มอยู่วัดมานาน 100 มานาน 140 แล้วบ่
อันนี้ก็เป็นแม่นะครับนี่ อันนี้แม่ของลีโอนะครับ ก็ทักทายกันมาได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ โอ้ ดูหนุ่มรูปหล่อของเรานะครับ ตกมันยังไม่หยุดเลยนะครับ ดูสิ 3 เดือนแล้วนะครับ ก็ไปดูชมพู่ก่อนนะครับ วันนี้ก็ส่งสาวสวยมาจากหมู่บ้านช้างนะครับ เชือกนี้นะครับ เพิ่งทุกมาถึงตรงนี้ตี 3 นะครับ วันนี้นะครับ นี่ทุกมาวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูชมพู่ก่อนนะครับ
นี่รุ่นไหนรุ่นไหนก็จับโทรศัพท์ได้หมดเนาะ ไม่ธรรมดาเลย
ผมอยู่บ้านเขาให้ไปกินทุกวันเด้อ ของดีๆ ด้วย <laughs> เดี๋ยวไปดูชมพู่ก่อนครับ โอ้โห ดูสิ ทำอะไร ทำอะไร ดูสิ ดูสิ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ดู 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 โอ้ย ดูสาวสวย ก็มาดูสาวชมพู่นะครับ นี่นะครับ ก็วันนี้จะพาไปดูบือดีด้วยนะครับ อยู่ที่สวนนงนุชนะครับ วันนี้นะครับ สาวแป้งนะครับ เดี๋ยวก็ประมาณ 3 โมงนะครับ จะไปดูตรงนั้นด้วยนะครับ เขาชีจันทร์นะครับ ปางช้างเขาชีจันทร์นะครับ ก็เวลากลางคืนต้องมัดไว้ตรงนี้นะครับ ทุกเชือกก็ห่างกันพอสมควรอยู่นะครับ ก็ขอปิดไลฟ์ก่อนนะครับ ทุกท่านนะครับ ขอปิดไลฟ์ก่อนนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อ ให้มีแต่สิ่งดีๆ นะครับ ตอนเช้านะครับ